Home Around มาแล้วค่ะ คลิปนี้ค่ะไหมจะพาไปดูบ้าน Smart Living สำหรับคนรุ่นใหม่ สั่งการด้วยเสียงแห่งแรกในจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นบ้านหลังใหญ่ที่อยู่สบายค่ะ Say hi ค่ะทุกคน เจอกับไหมอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดใน Home Around จาก Home Buyer ทุกคนคะวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะที่ไหมเปิดมานะคะ อยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าเป็นวัดนั่นเองค่ะไหมบอกเลยว่าวันนี้ไหมพามาจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ พามาดูบ้านที่จังหวัดนี้แหละค่ะ และเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยเราจะต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเขามีวัดดังเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นคือวัดที่ไหมพามาวันนี้นะคะ ชื่อว่าวัดบางปรงธรรมโชติการามนั่นเองค่ะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ค่ะ แล้วก็มีวิหารหลวงพ่ออู่ทองนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่นี่ เราต้องมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะขอโชคลาภและบอกไว้เลยใครที่อยากจะแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณต้องมาไหว้ที่วัดบางปรงธรรมโชติการามวัดนี้ละค่ะ ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วค่ะทุกคนที่ต่อไปที่พามาเช็คอินก็คือที่นี่ค่ะ nineteen Sunday Cafe พามาหาเครื่องดื่มเย็นๆ และเบเกอรี่ที่เนี่ยอู้เป็นเบเกอรี่สไตล์ไทยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ หน้าตาน่ารักไหมคะทุกคนเนี่ยอุ้ยแต่ละแต่ว่าใช้เสียงดังไม่ได้เลยตอนนี้ลูกค้ากำลังบอกว่าเยอะมากเลยนะคะหมายจะบอกว่าใครที่แบบอยากจะหาคาเฟ่แบบนั่งบรรยากาศสบายๆอ่ะ nineteen Sunday Cafe ร้านนี้คือดีมากทุกคนเขา renovate แบบบ้านเก่าหลังนี้นะคะ ให้กลายเป็นคาเฟ่ก็มีบึงส่วนตัวของเขาอยู่หลังโรบินสันฉะเชิงเทราค่ะ ทีนี้ที่นี่เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของเบเกอรี่ของเขานะคะ ก็ที่เห็นนี้จะเป็นเค้กแบบ feel สไตล์แบบไทยนะคะ นี่เป็นเค้กลอดช่องค่ะ ถัดมานี่เป็นเค้กหม้อแกงนะคะ แล้วก็นี่เป็นเค้กมะม่วงนั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องดื่มก็คือมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นกาแฟน้ำส้มค่ะ แล้วก็จะมีมัทฉะนมสตรอเบอรี่นะคะ มัทฉะน้ำส้มนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะ ใครที่อยากจะทานแบบเบเกอรี่อร่อยๆของที่นี่เนี่ยนะคะ เขาเป็นสไตล์ homey homemade ทั้งหมดเลยค่ะ ก็แวะมาทานได้นะคะ อยู่หลังโรบินสันฉะเชิงเทรานะคะ กับ nineteen Sunday Cafe เขามี indoor outdoor ด้วยหูบรรยากาศตอนเย็นแบบเนี้ยต้องดีมากๆแน่เลยอ่ะเอาไปขออีกสักหนึ่งคำแล้วกันเนาะ เอาละค่ะทุกคนค่ะได้เวลาไปดูโครงการบ้านกันแล้วนะคะใหม่จะพาทุกคนนะไปดูที่สุดของโครงการบ้านในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากโครงการเดวา สิริโสธรโครงการนี้จะทำให้รูปแบบการใช้ชีวิตในบ้านของเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะถือว่าไม่ว่าเราอยู่ส่วนไหนของบ้านก็จะอำนวยความสะดวกสบายให้กับเราเพราะเป็นบ้านอัจฉริยะนวัตกรรมสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะหรือว่าจะใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสบนสมาร์ทโฟนและถ้าเรานึกถึงบ้านที่เป็น smart home ไหมบอกเลยว่าโครงการเดวา สิริโสธรนี่คือที่สุดค่ะเพราะเขามีการนำพวกเทคโนโลยีต่างๆมาอำนวยความสะดวกสบายให้กับเราในบ้านด้วยการสั่งการเพียงเสียงของเราเท่านั้นถือว่าเดวานี่นะคะเป็นบ้านที่พูดได้ไอ้เสียงลือเสียงเล่าอ้างที่เขาพูดกันอย่างนี้เนี่ยจะพูดได้ยังไงเดี๋ยวใหม่พาทุกคนไปหาคำตอบที่โครงการเดวา สิริโสธรค่ะ มาทำความรู้จักกับทำเลที่ตั้งของโครงการเดวา สิริโสธรกันก่อนนะคะตัวโครงการเนี่ยอยู่บนถนนสิริโสธรค่ะหรือที่รู้จักกันนะคะนั่นก็คือถนนบางปะกงฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะเป็นทำเลที่อยู่ใจกลางเมืองฉะเชิงเทราเลยค่ะและถนนสิริโสธรนะคะก็เป็นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายเจ็ดกรุงเทพชลบุรีสายใหม่ค่ะและทางด่วนบูรพาวิถีรวมถึงถนนสุวินทวงศ์สามศูนย์สี่ทำให้การเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครและจังหวัดในภาคตะวันออกอย่างจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองเดินทางนี่คือสะดวกจริงๆค่ะและในอนาคตค่ะจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิและอู่ตะเภาจะวิ่งผ่านจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยยิ่งทำให้การเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิหรือจะเดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ยสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะตัวโครงการยังอยู่ใกล้กับแหล่งงานขนาดใหญ่อย่างนิคมอุตสาหกรรม ที เอฟ ดี นิคมอุตสาหกรรมเวลโกนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครและนิคมอุตสาหกรรมเอเชียค่ะใครที่ทำงานในโซนเหล่านี้เนี่ยเดินทางออกจากบ้านไม่กี่นาทีก็ถึงที่ทำงานแล้วค่ะแถมรอบๆโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตที่ครบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโรบินสันฉะเชิงเทรา อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์โฮมโปรฉะเชิงเทราก็อยู่ใกล้ๆกับโครงการนะคะส่วนโรงพยาบาลค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กับโครงการก็จะมีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทราและโรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทราค่ะ ที่โครงการเดวา สิริโสธรค่ะพัฒนาบนที่ดิน สี่สิบเอ็ด ไร่ค่ะทุกคนเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะคะบ้านที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์ smart modern ค่ะทั้งโครงการอ่ะจะมีอยู่ที่ สองร้อยสิบหก ยูนิตด้วยกันนะคะซึ่งถือว่ากำลังดีค่ะไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะแล้วก็ได้ความเงียบสงบด้วยค่ะคอนเซปต์ของโครงการเดวา สิริโสธรโครงการนี้นะคะนั่นก็คือ Smart Living แห่งแรกของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะทุกคนที่มีการนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆนะคะมาใช้ในบ้านทำให้เราได้ใช้ชีวิตภายในบ้านแบบง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นตรงกับคอนเซปต์ของเขาที่ว่าความสุขที่ยั่งยืนค่ะ ไหมจะพาทุกคนนะคะมาดูพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่กันก่อนค่ะ เมื่อมาถึงโครงการเดวาสิริโสธรนะคะ เราก็จะเจอกับ Facility ส่วนกลาง ซึ่งเขาให้ความเป็นส่วนตัวกับพื้นที่ตรงส่วนนี้มากๆนะคะ อยู่ด้านในของโครงการและหันเข้าด้านในนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้ที่ไหมอยู่นี่คือสระว่ายน้ำค่ะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือที่มีความยาวถึง ยี่สิบเอ็ด เมตรด้วยกัน แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะ เพราะว่าโครงการค่ะ เขาปลูกต้นไม้ไว้เป็นรั้วรอบขอบชิดเลยเพื่อพรางสายตานั่นเองนะคะ มีที่นั่งพักผ่อนริมสระให้ด้วยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราก็จะเจอกับล็อบบี้นั่นเองให้ลูกบ้านได้มานั่งพักผ่อนหรือว่าพูดคุยกันก็ได้นะ เป็นห้องกระจกก็คือสามารถ take view ในส่วนของส่วนกลางได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็น fitness room ค่ะ ใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกายที่นี่อุปกรณ์เครื่องเล่นนะคะครบครันเลยจะ cardio หรือว่า weight training ก็ได้นะคะ ส่วนสวนส่วนกลางที่นี่หมายบอกเลยนะว่าเขาแบ่งเป็น สอง สวนด้วยกันนะคะ สวนแรกค่ะจะอยู่ติดกับคลับเฮาส์ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านในเลยนะคะ สวนนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรด้วยกันค่ะ ในสวนนะคะก็ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย หรือว่าพักผ่อนหย่อนใจอยากจะใกล้ชิดกับธรรมชาตินั่นเองนะคะ มีที่นั่งพักผ่อนค่ะ มี jogging track ไว้ให้ลูกบ้านได้วิ่งออกกำลังกายกัน หรือแม้กระทั่งใครที่มีสมาชิกตัวน้อยนะคะ ก็สามารถมาเล่นสนามเด็กเล่นกลางแจ้งก็ได้ เพราะว่าพื้นของที่นี่เนี่ยนะคะ เขาเป็นพื้น อี พี ดี เอ็ม ค่ะ เป็นพื้นที่ถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงกระแทกเหมาะสำหรับสมาชิกตัวน้อยนั่นเอง จะบอกเลยนะคะว่าอีกหนึ่งสวนเนี่ยเขาก็จะมีให้เหมือนกันแต่จะอยู่ด้านในของโครงการนะคะ เพื่อให้ทุกยูนิตในบ้านโครงการเดวาสิริโสธรเนี่ยได้ใช้พื้นที่ส่วนกลางได้อย่างทั่วถึงค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมี Smart Facility ค่ะ ซึ่งมี อี วี Charger นะคะ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่มากๆ เพราะว่าลูกบ้านที่นี่ส่วนใหญ่นี่ใครที่ใช้รถไฟฟ้า ก็สามารถมาใช้พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ได้เลยนะคะ ถือว่าโครงการเดวาสิริโสธรเนี่ยเขาออกแบบพื้นที่ส่วนกลางมาได้รองรับ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานของทุกเจเนอเรชันแล้วก็เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่จริงๆค่ะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่เนี่ยนะคะ ก็เริ่มดูแลกันนะคะ ตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าเลยค่ะ ที่โครงการเดวาสิริโสธรนะคะ ทางเข้าเนี่ยเป็น double gate ค่ะ มีรปภแล้วก็กล้อง ซี ซี ที วี ที่ดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รอบโครงการค่ะ รั้วของเขาเป็นรั้วไฟฟ้านั่นเองค่ะ ส่วนการเข้าออกของลูกบ้านที่นี่นะคะ ก็จะเป็น Smart Access ค่ะ แบบ แอล พี อาร์ ซึ่งเป็นการสแกนทะเบียนรถนะคะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมอัจฉริยะค่ะ ที่ออกแบบมาได้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนยุคใหม่มากๆนะคะ ส่วน Visitor ต้องทำการแลกบัตรไว้ที่รปภนั่นเองค่ะ ถือว่าโครงการเดวาสิริโสธรนะคะ เน้นความปลอดภัยที่แน่นหนา แล้วก็ยังให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกบ้านค่ะ ถือว่าเดวานี่นะคะ เป็น Smart Village ที่แท้จริงเลยค่ะ จะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่โครงการเขามอบให้เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย Facility ต่างๆ ค่าส่วนกลางที่นี่นะคะ ไม่แพงเลยค่ะ เพียงแค่ ยี่สิบห้า บาท ต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ส่วนแบบบ้านของที่นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดขายมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกชื่อว่าเลอาค่ะ เป็นบ้าน สอง ชั้นที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ หนึ่ง พื้นที่ทำครัว หนึ่ง ห้องเก็บของขนาดใหญ่ หนึ่ง โซนรับแขก และ หนึ่ง Upper Space ค่ะ ส่วนแบบที่สองนะคะ ชื่อว่า Sand Class ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสอง ตารางวา กับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร ฟังก์ชันค่ะจะเป็น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ หนึ่ง พื้นที่ทำครัว หนึ่ง ห้องเก็บของขนาดใหญ่ หนึ่ง โซนรับแขก และ หนึ่ง Upper Space ค่ะ วันนี้ค่ะหลังที่ใหม่จะพาทุกคนมาดูนะคะ ก็คือแบบที่ชื่อว่าเลอาค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวค่ะทุกคนใหม่บอกเลยนะว่าจุดเด่นของแบบบ้านเลอานะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะให้วัสดุสเปคต่างๆที่พรีเมียมและมีคุณภาพมากๆนะคะ จากทาง เอส ซี จี นั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วอะค่ะ เวลาเขารับประกันบ้านในโครงการบ้านอะเขาจะรับประกันแค่ หนึ่ง ปีใช่ไหมแต่ที่โครงการเดวาสิริโสธรค่ะ โครงการนี้เนี่ยเขารับประกันให้เรานะคะถึง สาม ปีด้วยกันค่ะ นอกจากเขาจะใช้สเปควัสดุที่ดีของที่นี่แล้วนะคะ ด้านหน้าบ้านค่ะ เขาจะมีความกว้างถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เมตรด้วยกัน เนี่ยบ้านแฝดที่สามารถจอดรถได้ถึง สาม คันนะคะ ที่สำคัญค่ะ เขาลงเสาเข็มนะคะ ให้ลึกจนถึงชั้นดินดานด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็มั่นใจได้เลยนะคะ เรื่องของความแข็งแรงแล้วก็โครงสร้างของบ้านนั่นเอง ทีนี้ใหม่จะพามาดูค่ะว่า ที่เขาพูดกันว่าเดวาเป็นบ้านที่พูดได้ มันพูดได้ยังไง เริ่มตั้งแต่ประตูรั้วค่ะ ปิดรั้ว และเปิดรั้วค่ะ ที่นี่เนี่ยนะคะทุกคนค่ะประตูรั้วของเขาค่ะ เขาจะให้เป็นประตูรั้วอัตโนมัติ โดยปกติแล้วอะค่ะ เราก็สามารถสั่งการเปิดปิดรั้วผ่านทางรีโมทคอนโทรลหรือว่าใช้ในการเปิดปิดนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือของเรา แต่ที่นี่พิเศษค่ะ สามารถสั่งการเปิดปิดรั้วนะคะ ด้วยเสียงของเรา เพราะฉะนั้นแล้วเวลาฝนตกแดดออกหรือมีผู้สูงอายุนะคะ ก็สามารถทำได้นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกสบายให้กับบ้านยุคใหม่นั่นเองนะคะ และความปลอดภัยภายในตัวบ้านค่ะ เขาก็มีให้นะคะในทุกๆยูนิตเลยค่ะ เขานะคะติดตั้ง ไอ พี Camera นะคะ ให้ สอง จุดด้วยกัน จุดแรกค่ะจะอยู่ที่บริเวณที่จอดรถค่ะ ก็จะคอยตรวจตราความเรียบร้อยให้กับเราเนาะ ให้ทำให้เราอยู่ในบ้านได้อย่างอุ่นใจค่ะ และที่ไหมบอกนะคะว่านี่เนี่ยเป็นบ้านแฝดนะคะ แต่เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวเพราะเราสามารถเดินได้รอบบ้านเป็นบ้านแฝดที่มีความส่วนตัวมากๆ เพราะผนังบ้านของเราไม่ติดกับบ้านเพื่อน ส่วนประตูทางเข้าที่นี่มี สอง ทางด้วยกันค่ะ ทางแรกจะอยู่ที่บริเวณที่จอดรถตรงนี้นะคะ โครงการนี่นะเขายังให้ digital door lock มาด้วยละค่ะ ก็สามารถที่จะกดรหัสได้นะคะ ใช้คีย์การ์ดค่ะ ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะในการเปิดปิดประตูได้ หรือเราจะสแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้าสู่ตัวบ้านแบบนี้ค่ะ อ่าและในบางกรณีนะคะที่เจ้าของบ้านอย่างเราเนี่ยอาจจะลืมข้าวของไว้ในบ้านแล้วก็ส่งให้เพื่อนนี่นะคะเป็นคนเข้ามาเอาของเนี่ยที่นี่นี่นะเขาก็จะมีเป็น one time password ด้วยล่ะค่ะ ส่วนนี้ก็คือประตูเข้าบ้านหลักค่ะทุกคนก็จะเป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่นะคะที่นี่เนี่ยเขาให้กรอบประตูแล้วก็หน้าต่างเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะคะส่วนกระจกที่เราเห็นอยู่นี้เป็นกระจกเขียวตัดแสงนั่นเองค่ะเขาก็จะติดฟิล์มกระจกเขียวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะช่วยกรองแสงนะคะสะท้อนความร้อนไม่ให้เข้าสู่ในตัวบ้านเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะรู้สึกเย็นนั่นเองค่ะส่วนด้านหน้าที่เห็นตรงนี้ค่ะเป็นเฉลียงเนาะเขาก็ปูกระเบื้องให้สวยงามเลยค่ะเผื่อใครบางคนอยากจะมีแบบชั้นวางรองเท้าตู้เก็บรองเท้าไว้หน้าบ้านที่อยู่ในบริเวณในร่มเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะไปเดี๋ยวไหมจะพาเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าและที่นี่เนี่ยเขามีนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีต่างๆเยอะเลยค่ะ เข้ามาดูข้างในบ้านนะคะแบบเลอากันดีกว่าค่ะที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะโครงการตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียค่ะนี่คือบ้านแฝดนะคะที่ได้ฟังก์ชันแบบกว้างๆกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะที่กว้างเนี่ยอยากจะบอกอย่างแรกเลยนะเข้ามาจะรู้สึกโอโถงแล้วก็โปร่งมากๆเพราะว่า floor to ceiling ค่ะที่โครงการเขาให้เราเนี่ยนะคะสูงถึง สองจุดแปด เมตรด้วยกันนะบวกกับประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ที่มีความสูงนะคะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะทำให้ภายในตัวบ้านอ่ะเขามีความโปร่งมากๆค่ะส่วนพื้นค่ะขอพูดถึงแล้วกันเนาะพื้นที่นี่นะคะเขาให้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะไซส์ แปดสิบคูณแปดสิบ ค่ะและนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะหนึ่งเลยก็คือไซส์ใหญ่นะคะทำให้ตัวบ้านเนี่ยยิ่งกว้างนะสองก็คือการใช้งานเนี่ยทนทานแข็งแรงค่ะทนต่อรอยขีดข่วนทำความสะอาดดูแลรักษาพื้นกระเบื้องเนี่ยได้ง่ายด้วยค่ะทีนี้เข้ามาข้างในบ้านกันแล้วนะคะเราก็จะเจอกับส่วนแรกตรงนี้เป็น living ค่ะกว้างๆเลยทุกคนดูสินี่คือโซฟาแบบแบบตัว L ไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะตัวใหญ่ๆนั่งเวลาดูหนังคือแบบสบายและเพลินตามากอะทุกคนระยะสายตานะคะที่เราดูทีวีจากโซฟาตรงนี้จนถึงทีวีเนี่ยนะคะเจ็ดสิบนิ้วขึ้นไปได้แบบสบายๆค่ะข้างหน้าตรงกลางนี้มี coffee table ได้นะคะจะบิ้วแบบชั้นวางทีวีก็ได้เหมือนกันเนาะใครนะคะที่อยากแบบจะทำพวกฝ้าหรือว่ามีแบบ chandelier ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าโคมห้อยที่เป็นระยะก็สามารถทำได้เพราะว่า floor to ceiling เขาเนี่ยให้ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะส่วนที่ไหมบอกว่าโครงการนี้เนี่ยนะคะเขาถือว่าเป็น smart home แบบว่าเต็มรูปแบบจริงๆนะคะแล้วก็นำนวัตกรรมต่างๆมาใช้ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยกลายเป็นบ้านอัจฉริยะเหมาะกับคนรุ่นใหม่และยุค ห้าจี เพราะโครงการค่ะเขามี Google Nest Mini ให้ในทุกๆยูนิตนะคะเราสามารถสั่งการเปิดปิดทีวีเครื่องปรับอากาศไฟรวมถึง robot ที่ทำความสะอาดและมากไปกว่านั้นเราสามารถสั่งเปิดปิดบ้านได้ด้วยโอ้โหนี่คือถูกใจเรามากเลยนะคะบางทีเราไม่อยากจะลุกไปหรือเกิดมีผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยที่ท่านอาจจะไม่สะดวกอยู่บ้านที่โครงการเดวา สิริโสธรคือสะดวกมากๆค่ะ Hey Google เปิดไฟห้องนั่งเล่น ส่วนพื้นที่ตรงนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ของ dining นะคะไว้สำหรับวางโต๊ะรับประทานอาหารค่ะก็จะได้ความโปร่งของบ้านด้วยนะคะเพราะว่าด้านข้างตรงนี้เนี่ยมีประตูกระจกสไลด์ค่ะเขาก็จะติดฟิล์มกระจกเขียวตัดแสงไว้ให้เนาะแสงสว่างเข้าถึงได้ค่ะแต่ว่าความร้อนนี่ก็จะช่วยสะท้อนออกไปนะคะเปิดมาด้านข้างบ้านแฝดตรงนี้นะคะมีเฉลียงแบบเราสามารถปูเป็นไม้แบบนี้ได้เลยเนาะทุกคนเผื่อว่าใครอยากจะแบบกินข้าวนอกบ้านทำบาร์บีคิวอะไรเงี้ยเป็นอีกหนึ่งมุมพักผ่อนก็ได้ค่ะโต๊ะรับประทานอาหารมุมนี้วางไซส์ไหนได้บ้างนะคะในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาวางสี่ที่นั่งแต่หมายจะบอกว่าถ้าเราปรับนะคะให้เป็นอยู่ในลักษณะแนวนี้เนาะขนานไปกับผนังตรงนี้นะคะก็สามารถวางได้ถึงแปดที่นั่งแบบสบายๆค่ะเพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยของเขาค่อนข้างกว้างมุมด้านนี้ค่ะอาจจะหาแบบชั้นนะคะหรือว่าตู้ใครที่อยากจะ built-in แบบเป็นตู้โชว์ของเก็บของไว้มุมนี้ได้เหมือนกันค่ะ พื้นที่ต่อไปที่จะพามาดูค่ะก็คือส่วนของครัวค่ะทุกคนที่นี่เนี่ยเขาจะทำเป็นมุมครัวให้แบบนี้นะคะในพื้นที่ของมุมครัวถ้าใครอยากจะได้เป็นครัวปิดค่ะอาจจะเพิ่มเติมในส่วนของประตูกระจกสไลด์ตรงนี้ก็สามารถทำได้เนาะแต่ถ้าต้องการจะทำเป็นครัวเปิดแบบนี้สัดส่วนวางอะไรได้กำลังสวยนะคะตรงนี้คือตู้เย็นค่ะตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆวางมุมนี้ได้เลยเพราะว่ามีพื้นที่เหลือนะคะระหว่างหน้าต่างกับประตูเนี่ยสามารถวางตู้เย็นได้ข้างบนอยากจะบิ้วเป็นชั้นวางของแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะส่วนตรงนี้ถ้าทำเป็นพื้นที่ครัวภายในบ้านนะคะไม่ได้ทำครัวหนักจนเกินไปเนาะก็อาจจะเอานะคะในส่วนของแบบซิงค์ล้างจานไว้มุมนี้เพราะว่าตรงนี้ค่ะจะเชื่อมต่อกันเลยนะคะกับหน้าต่างค่ะเปิดระบายออกไปข้างนอกได้นะคะแต่ถ้าอยากจะทำครัวในบ้านเป็นลักษณะครัวตัว L แบบนี้เกิดต้องการทำกับข้าวเนาะไม่ได้หนักมากค่ะเตาไฟฟ้าอยู่บริเวณนี้ติดฮูดดูดควันได้ข้างบนตรงนี้นะคะเป็นชั้นเก็บของต่างๆได้แต่ถ้าเราอ่ะเป็นคนชื่นชอบการทำครัวมากนะคะหรือว่าอาจจะอยู่กันแบบหลาย generation คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่แนะนำค่ะให้นำพื้นที่ครัวเนี่ยไปไว้บริเวณลานซักล้างที่ไว้เพราะว่าอะไรรู้ไหมพื้นที่ลานซักล้างที่นี่เนี่ยค่ะเขาให้มากกว่าสองเมตรแต่แบบไม่ขอแอบกระซิบนิดนึงดีกว่าเนาะพอดีไม่ได้ยินมานะคะว่าที่โครงการเดวา สิริโสธรค่ะมีแปลงพิเศษนะคะแปลงนี้เนี่ยนะจะอยู่ด้านในนะคะด้านข้างเนี่ยติดสวนด้านหลังอ่ะไม่ติดใครและแถมพื้นที่ลานซักล้างนะคะเขายังให้มากถึง สี่จุดสอง เมตรด้วยสามารถต่อเติมเพิ่มเติมเป็นอีกหนึ่งห้องข้างหลังบ้านก็ได้เลยโอ้โหถ้าใครได้อยู่นะพื้นที่ห้องนั้นคุ้มมากๆให้รีบมาติดต่อเขาดีกว่าว่าเอ๊ะแปลงนั้นยังว่างอยู่หรือเปล่า ส่วนห้องนี้ค่ะคือห้องน้ำที่อยู่ติดกับมุมครัวค่ะทุกคนค่ะห้องน้ำที่นี่เนี่ยใช้งานได้จริงแล้วก็ดีมากๆที่สำคัญคือใครที่ชอบห้องน้ำโปร่งๆห้องน้ำชั้นล่างที่นี่โปร่งมากๆเลยนะคะห้องน้ำเนี่ยเขาจะแยกระหว่างโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ที่เราเห็นหน้าตาสุขภัณฑ์เนี่ยเขาให้แบบนี้เลยนะคะเป็นของโคเลอร์ค่ะแล้วก็ตัวสุขภัณฑ์ของเขานี่ค่ะเป็นแบบอัตโนมัติด้วยและที่ขาดไม่ได้เลยถึงแม้ว่าห้องน้ำจะโปร่งแล้วเขายังมีหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายความอับชื้นในห้องน้ำให้กับเราได้อีกด้วยค่ะ และที่เราเห็นนะคะในบ้านตัวอย่างเนี่ยทุกคนขาอันนี้เนี่ยคือ Smart Switch ใหม่จะบอกว่าในบ้านมาตรฐานนะโครงการเขาก็มีให้ในทุกๆยูนิตนะคะ Smart Switch อันนี้ค่ะเราก็สามารถสั่งการเนี่ยนะคะเปิดปิดไฟผ่านทาง Wi-Fi นะคะใช้ได้บนโทรศัพท์มือถือของเราทั้ง iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะคะอีกอย่างหนึ่งอะที่เราเห็นตรงนี้นะคะเขาเป็นกระจกนิรภัยค่ะก็คือมีความปลอดภัยนะคะเป็นวัสดุที่แบบทนไฟด้วยนะแข็งแรงสวยงามนะคะทนต่อรอยขีดข่วนแล้วหากมือเราเปียกเราก็สามารถที่จะเปิดปิดไฟได้แบบปลอดภัยนั่นเองค่ะส่วนประตูตรงนี้ค่ะที่บอกไว้คือประตูที่เปิดเชื่อมมาจากที่จอดรถของเรานั่นเองนะคะจอดรถขนของปั๊บเข้าตรงสู่ห้องครัวได้เลยอันนี้คือเขาคิดค้นมาแล้วอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านนะคะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วยเผื่อเวลาเรามีแขกอยู่ที่ living ค่ะเดี๋ยวไหมจะพาขึ้นไปดูที่ชั้นสองนะคะทุกคนแต่ต้องขอพูดถึงบันไดแล้วก็ห้องเก็บของก่อนนะคะห้องเก็บของเนี่ยจะอยู่ใต้บันไดนะคะซึ่งมีขนาดกว้างขวางค่ะเราสามารถเก็บข้าวของได้แบบดีทีเดียวทุกคนแต่ที่ไหมชอบไปกว่านั้นนั่นก็คือบันไดที่นี่ค่ะที่เห็นเนี่ยเขาให้มาตรฐานเดียวกันเลยกับบ้านเดี่ยวนะคะบันไดเนี่ยเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่แข็งแรงมากๆค่ะและเห็นราวจับนี่ไหมอันนี้นะเป็นราวสแตนเลสนะคะเขาก็ให้แบบนี้เลยทุกคนคือดูแลเช็ดทำความสะอาดง่ายแค่บันไดกับราวบันไดก็คือคุ้มมากแล้วอะที่เราเห็นหน้าบันไดอันนี้นะคะเป็นกระเบื้องที่สั่งตัดพิเศษมาจากต่างประเทศนะคะที่โครงการเดวา สิริโสธรเขามอบให้กับลูกบ้านนี้คือเลิศมากไม่มีรอยต่อเลยอะทุกคนแต่ละแบบแต่ละชิ้นแต่ละแผ่นนี่คือสวยมากแล้วโครงการนะคะเซาะร่องกันลื่นไว้ให้เราด้วยนี่คือคำนึงถึงผู้อยู่อาศัยจริงๆแค่บันไดอะก็ประทับใจแล้วอันนี้รายละเอียดเล็กๆแบบนี้คือดีค่ะ และที่ชานพักอะค่ะโครงการเขาก็จะมีช่องแสงเอาไว้ให้นะคะทุกคนแสงสว่างเนี่ยก็จะเข้ามาในช่วงเวลากลางวันนะคะทำให้เราเดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัยและอีกอย่างหนึ่งเลยของบ้านนะคะที่บริเวณชั้นสองค่ะตรงโถงกลางนี้นะคะโครงการเนี่ยเขาติดตั้งพัดลมระบายอากาศไว้ให้เราด้วยค่ะอย่างในช่วงกลางวันเนี่ยอากาศอาจจะร้อนบางทีอาจจะมีความอับของตัวบ้านก็สามารถเปิดพัดลมดูดระบายอากาศตรงนี้ได้เลยนะคะนี่คือหมายประทับใจมากๆค่ะส่วนพื้นค่ะที่เราเห็นอยู่นี้นะคะชั้นสองเนี่ยพื้นเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเพราะว่าโครงการให้เป็นพื้น เอส พี ซี ลายไม้ค่ะสวยงามค่ะ เอส พี ซี นี่ข้อดีของเขาคือเขาทนนะคะเขาแข็งแรงไม่บวมน้ำนะคะแล้วก็ปลวกไม่ขึ้นด้วยนี่คือดีมากๆนะคะถัดมาที่เราเห็นค่ะตรงนี้นะคะบริเวณนี้เนี่ยเรียกว่า Apple Space นั่นเองนะคะโครงการเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆเนาะเราคนไทยบางทีก็อยากจะมีพื้นที่มุมของแบบไว้สำหรับวางหิ้งพระอะไรอย่างเงี้ยนะคะมุมนี้ก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับบ้านไหนที่ต้องการจะทำให้เป็นหิ้งพระแต่ถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนนะคะเป็นมุมนะคะไว้สำหรับเป็นตู้โชว์ของอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ถ้ามีเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เด็กๆมานั่งเล่นบริเวณตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะก็มีความปลอดภัยค่ะ มาดูห้อง Master Bedroom กันดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะเป็นบ้านที่ให้ Master Bedroom แบบกว้างๆ ได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านไปเลยค่ะทุกคน ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถแบ่งเป็นโซนนอนนะคะได้เลยค่ะ เพราะว่าห้องเขาเนี่ยมีขนาดที่แบบยาวมากๆนะคะ โซนนอนตรงนี้ค่ะ วางเตียงนอน ห้า ฟุต หก ฟุตได้แบบสบายๆ หรือบางคนอยากจะได้เตียงไซส์ใหญ่พิเศษ ก็สามารถที่จะวางได้ ด้านข้างค่ะ มีโต๊ะข้างเตียงได้ขนาดทั้งคู่เลยเนาะ ส่วนบริเวณปลายเตียงค่ะ ใครอยากจะมีทีวีไว้ในห้องนอนเนาะ ไว้เผื่อ relax พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถติดตั้งได้นะคะ ห้าสิบ นิ้วขึ้นไปได้กำลังดีเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเลยคือของห้องนอนที่นี่ที่เป็น Master Bedroom นะคะ เขามีระเบียงให้เราด้วยนะคะ ประตูกระจกสไลด์เปิดไปค่ะ เป็นระเบียงแบบยาวๆ ออกไปสูดอากาศยามเช้า ยามเย็นได้แบบโปร่งๆเลยค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้คือ walk-in closet ค่ะทุกคนด้วยความที่พื้นที่มันกว้างอะค่ะ เราก็สามารถที่จะกั้นแบ่งพื้นที่ห้องแต่งตัวกับโซนนอนได้อย่างชัดเจนนะคะ และความสูงค่ะ floor to ceiling ชั้นสองอ่ะ สองจุดเก้า เมตรใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่ะ บิวค่ะ ตู้เสื้อผ้าได้สูงจรดฝ้าเพดานนะคะ แล้วก็ได้พื้นที่เต็มฝาผนังแบบนี้ได้เลยนะคะ ด้านข้างนี้ยกให้เป็นมุมตู้เสื้อผ้านะคะ ส่วนไอเดียอีกอย่างที่ดีของเขาก็คือบริเวณที่เป็นฉากกั้นตรงนี้ค่ะ เราก็อาจจะบิวนะคะทำให้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ แสงสว่างเข้าถึงได้ เพราะว่าด้านหลังค่ะ เขามีหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงจากธรรมชาติไว้ให้ทำให้เราเนี่ยได้แสงสว่างจริงเวลาที่เราแต่งตัวผู้หญิงก็จะประทับใจมากๆ และอีกอย่างหนึ่งคือใน walk-in closet ค่ะ เขาก็จะเชื่อมกับห้องน้ำในห้อง master bedroom ค่ะ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ มีฉากกั้นห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ที่เห็นเนี่ยของ Kohler ได้แบบนี้เลยนะคะ สุขภัณฑ์เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ และเขาก็มีแบบชั้นลิ้นชักที่อยู่ใต้อ่างน้ำ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ มี rain shower พร้อมกับช่องแสงไว้ระบายอากาศเปิดลดความอับชื้นในห้องน้ำให้กับเราด้วยค่ะ ส่วนนี้นะคะคือห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามนะคะ ก็จะอยู่บริเวณปีกหนึ่งของบ้านนั่นเองนะคะ ห้องนอนสองเนี่ยจะอยู่โซนบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ สามารถ take view ด้านหน้าได้เลยนะคะ มีแสงสว่างค่ะจากหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงที่บริเวณด้านหน้าบ้านได้นะคะ ตรงนี้วางเตียง สาม ฟุตครึ่งไปจนถึง ห้า ฟุตได้ค่ะ และในห้องนะคะยังมีพื้นที่เหลือไว้สำหรับติดตั้งทีวี ชั้นวางทีวี โต๊ะกระจกนะคะ หรือแม้กระทั่งตู้เสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้ค่ะคือห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนอนนี้จะได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ โดยที่จะอยู่บริเวณโซนด้านหลังของบ้านนั่นเองนะคะ มีแสงสว่างค่ะ มีหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงให้อยู่ด้านหลัง take view หลังบ้านได้เลยนะคะ ในห้องนี้เช่นเดียวกันขนาดไม่แตกต่างกับห้องนอนที่สองนะคะ เตียงนอน สาม ฟุตครึ่งไปจนถึง ห้า ฟุตได้แบบ สบายๆค่ะ ข้าวของเฟอร์นิเจอร์ในห้องต่างๆ วางได้ครบตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะอาจจะเป็นโต๊ะทำงาน หรือว่าชั้นวางทีวีและทีวีก็ได้ แต่ถ้าบ้านไหนสมาชิกในบ้านไม่เยอะเราก็สามารถปรับเปลี่ยนห้องนี้ได้นะคะ อาจจะเป็นห้องนอนของลูกๆ ห้องเก็บของ ห้องโชว์ของนะคะ หรือว่าเป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้ เพราะว่าได้ความสงบค่ะ อย่างหนึ่งเลยที่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้นะคะว่าที่โครงการเดวา สิริโสธรค่ะ เขาใส่ใจเรื่องของอากาศภายในบ้านมากๆนะคะ เขาจะมีระบบ Fresh Air ค่ะ ระบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้อากาศหมุนเวียนถ่ายเทในบ้านนะคะ ลดความร้อนในตัวบ้านแล้วก็ประหยัดการใช้พลังงาน ซึ่งเขาติดตั้งให้ในทุกๆห้องของบ้านเลยค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายที่ใหม่พาทุกคนมาดูก็คือห้องน้ำส่วนกลางที่ชั้นสองค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้ทั้งหมดเนี่ยโครงการให้แบบนี้หมดเลยนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะ โซนเปียกตรงนี้เขามี rain shower ด้วยเนาะมีหน้าต่างระบายอากาศนะคะติดชั้นวางของไว้ในห้องน้ำมีฉากกั้นแบบนี้ให้สวยงามมากๆค่ะ สุขภัณฑ์ให้เป็นอัตโนมัติของโคเลอร์อ่างล้างหน้าก็ของโคเลอร์นะคะ ด้านล่างเนี่ยมีชั้นเก็บของนะคะ ใครที่มีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในห้องน้ำก็สามารถจะเก็บได้ ถือว่าทุกจุดค่ะของห้องน้ำเนี่ยเขาก็ใส่ใจนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบการอยู่บ้านและถูกใจแม่บ้านแน่นอนค่ะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะว่าเดวาบ้านพูดได้เป็นยังไงกับโครงการเดวา สิริโสธรค่ะ โครงการนี้ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากๆนะคะ และสำหรับบ้านหลังที่ใหม่พาทุกคนมาดูนะคะ ชื่อว่าเลอาค่ะ เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวกับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถนะคะ ราคาเพียงแค่ สี่ล้านแปดแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นทุกคน ถ้าเทียบกับสเปควัสดุที่เขาให้นะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ และใครนะคะที่อยากจะได้บ้านไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะ อยากจะเพิ่มห้องนอนเป็นสัก สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ก็มีบ้านเดี่ยวค่ะ ราคาบ้านเดี่ยวนะคะ อยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเอง และแถมโครงการยังรับประกันบ้านให้สูงถึง สาม ปีด้วย ถือว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆค่ะสำหรับโครงการเดวา สิริโสธรนะคะสำนักงานขายเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ใครที่อยากจะได้บ้านนะคะ ในโซนจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าอยากจะมีบ้านแบบตากอากาศที่อยู่ใกล้กรุงเทพเอาไว้เผื่อวันไหนวันดีคืนดีเราอยากจะมาไหว้พระหาของกินอร่อยๆนะคะ ก็โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ Home Around พาไปครบจบเรื่องบ้านของไหมเสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งหน้าค่ะไหมจะพาไปดูโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ไหมลาไปก่อนบ๊ายบาย